สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์ บี เอ็น ซี ทูลลิ่ง ช็อป ดอท คอม จะมานำเสนอวิธีการใช้งานตัวเครื่อง Cross Cut Meter นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบอาการยึดเกาะของสีนะครับผม ก็จะใช้ เทปกาวนะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีลักษณะ เป็นฟันแบบนี้นะครับ ใช้ในการขูด สีนะครับ แล้วก็ใช้เทปกาวนะครับ ในการแปะ แบบ แบบนี้นะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ผมทำการทดลองไว้นะครับ แล้วก็จดบันทึก นะฮะ ว่า แตกต่างกันยังไง การยึดเกาะเป็นยังไงนะครับ สีหลุดลอกเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะไปเทียบกับตารางนะฮะ ตารางในที่นี้ก็คืออ่าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ของชิ้นงานนะฮะ เราก็เอาเทียบตามตารางแบบนี้นะครับ ก็คือวิธีการติดแล้วก็วิธีการขูด วิธีการดึงก็ตามรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันครับ โอเค ก็ ชิ้นงานที่เราเอานำมาทดสอบนะครับ ก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับ ก็คือจะ ทดสอบว่าการยึดเกาะ ของสารสีฟ้าเนี่ยนะครับ ของผ้าเบรกเนี่ยจะมีการยึดเกาะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ให้เราทำการนะ ทดสอบเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทดสอบอชิ้นงาน standard ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น number สองนะครับ ก็วิธีการทดสอบก็ใช้วิธีการจับนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ขูดลงนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำหนักมากนะฮะ ก็กด พอแรงนะครับ แบบนี้นะฮะ ให้ขึ้นเป็นตารางลักษณะนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ขูด ส่วนทางกันนะครับ สองทางแบบนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้เทปกาวนะครับ ดึงมา แล้วก็แปะไประหว่างกลางนะครับ แปะไประหว่างกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการลูดให้มันเรียบนะครับ ติดไปกับชิ้นงานเลยนะฮะ พอลูดแล้วติดแนบกับชิ้นงานแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ ดึงนะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ คือดึงเข้าหาตัวเองนะครับ ภายในมุมประมาณ หกสิบ องศา ก็คือดึงปึ๊ดออกเลยนะครับ แบบเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู มันต้องตั้งกับโต๊ะนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ดึง อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะได้ชิ้นงานที่เราทดสอบนะครับ เป็นชิ้นแรกก็คือ อันนี้จะเป็น standard นะครับ ก็เราก็ เอามา แปะไว้นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็คือวิธีการตรวจเช็คนะฮะ ก็จะมีสองวิธีการก็คือเราสามารถ สังเกตด้วยได้ด้วยตาเปล่านะครับ แล้วก็จะมี เป็น แว่นขยายนะครับ ก็คือเราสามารถ ขยายส่องดูนะครับ แล้วก็เปิดไฟนะฮะ ก็ดูชิ้นงานว่ามีสีหลุดลอกออกมาเยอะแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำอ่าใน standard เสร็จแล้ว แล้วก็จะมีโทน dark นะครับ โทน dark กับโทนสว่าง โทน light นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะทำเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเริ่มขูดเลยแล้วกัน โอเค ขูดปุ๊บ อ่ะ มานี้ครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ลูด นี่นะครับ โอเค ผมจะเริ่มจากโทน อ่า light ก่อนแล้วกัน โอเค นี้จะเป็น อ่า ชิ้นงานของโทน light นะครับ เราก็จดไว้ปุ๊บ เราก็มาแปะ นะครับ โอเค ก็ทับไว้ อ่า โอเค จากนี้ก็จะเป็นของโทน dark นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ดึงเหมือนเดิม โอเค นะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะได้ อ่า สามชิ้นงานนะครับ จะเป็น อ่า standard เดี๋ยวผมเรียงแบบ ตรงกลางนะครับ อันนี้ตรงกลางจะเป็น standard นะฮะ ฝั่งขวาจะเป็นโทน dark นะครับ อ่ะ ฝั่งซ้ายสุดจะเป็นโทน light นะครับ โอเค ก็ลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปตรวจสอบตามตารางนะครับว่าสี ได้หลุดลอกออกมา จากพื้นที่ตารางกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเอามาเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่า ชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยถ้าเราลงสีเยอะไปมากไปหรือ เข้มไป จางไปนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือเราสามารถวัดโทนได้นะครับ อันนี้จะเป็น standard นะฮะ ก็เห็นได้ว่า standard เนี่ย เป็นสีค่ากลางๆนะครับ ที่ หลุดลอกน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นโทน light นะฮะ โทนสว่างก็คือสีสีจะเยอะนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นโทน dark นะครับ ก็ จะมีสีติดมานะครับ แต่ ไม่ไม่เยอะนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการสาธิตวิธีการใช้งานเครื่อง Cross Cut Meter แค่นี้ครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ BNC Tooling Shop นะครับ .com นะครับ ท้ายคำว่า tooling นะครับ ให้เติมคำว่า shop ไปนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนที่อยู่เว็บไซต์นะครับ โอเคครับ ติดต่อตามนี้เลยนะครับ ถ้าหากสนใจเครื่อง Cross Cut Meter สำหรับวันนี้สวัสดีครับ